จังหวัดร้อยเอ็ด มอบบ้านภายใต้โครงการสร้างและซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอหนองฮี บ่ายวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลดูกอึ่ง อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบบ้านพักอาศัยให้แก่ครอบครัวของนางทาเสียงสาว อายุ แปดสิบ ปี ภายใต้โครงการสร้างและซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางอัชราราชบุรี รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอหนองฮี และผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเข้าร่วม เพื่อช่วยเหลือครอบครัวยากจนและผู้ด้อยโอกาสให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมทั้งยังเป็นการสนับสนุนภารกิจ ด้านการจัดหาผลิตภัณฑ์โลหิต การบรรเทาภัย และการสงเคราะห์ผู้ยากไร้ในพื้นที่ ซึ่งโครงการดังกล่าวใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้น สี่ ล้านบาท จากรายได้การจำหน่ายสลากกาชาดการกุศล โดยดำเนินการสร้างบ้านใหม่จำนวน สิบแปด หลัง และซ่อมแซมบ้านอีก ยี่สิบหก หลัง